เจริญธรรมะสวัสดี วันธรรมะสวนะ วันพระวันศีล8ค่ำ เหลืออีกเพียงแค่ สัปดาห์เดียว ก็จะออกพรรษาแล้ว ก็ขออนุโมทนากับญาติธรรมทั้งหลาย ที่ได้มาทำบุญในช่วงเช้าของวันนี้ก็ดี ได้มาไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาร่วมกันแผ่เมตตา ในช่วงค่ำนี้ก็ดี เราทำให้ตัวของเราเองนั่นแหละ ไม่ได้ทำให้ใคร แต่คนอนุโมทนาก็สามารถที่จะได้บุญนั้นด้วย บางครั้งเราแผ่ให้ไป ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วตอนยังมีชีวิตอยู่ ไม่เคยยินดีกับการไหว้พระสวดมนต์ ไม่เคยยินดีกับสมาธิ ถึงเราแผ่ให้ไปเขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่าเขาจะรับบุญนั้นได้อย่างไร ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เช่นเดียวกับสัมภเวสีที่ต้อง ไปหากินตามกองขยะตามซากศพ ซากสัตว์ ซากคน เสลดน้ำลายอะไรที่ มนุษย์ถ่มลงไป เขาก็จะมากินในสิ่งพวกนั้น เพราะว่าอะไร ตอนมีชีวิตอยู่นั้น ไม่รู้จัก ทำบุญให้ทานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็ไม่ได้ยินดีในสิ่งนี้ หลังจากตายไปญาติพี่น้องตานขันข้าวไปให้มากมาย ข้าวก็ร้อนแกงก็ร้อน กองพะเนินเทินทึกกันอยู่ แต่เอามือไปจับไปฟ้า มันมีแต่ความว่างเปล่าที่ติดมือนั้นมาก็เกิดความหิวโหยอยู่อย่างนั้นละเห็น ผีบางจำพวก เขาสามารถที่จะกินได้อย่างอิ่มหนำสำราญ เมื่อญาติพี่น้องทำบุญให้แต่ตัวเองได้แต่นั่งมองบุญนั้นไม่หายไปไหนนะข้าวก็ร้อนแกงก็ร้อนขนมก็สดไม่มีมดขึ้นไม่มีบูดไม่มีหมดอายุ อยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าเขาจะเคลื่อนภูมิ จากภูมิตรงนั้นขึ้นมา รู้จักผิดชอบชั่วดีรู้จักคุณของทานศีลสมาธิปัญญา เขาก็จะสามารถที่จะรับบุญนั้นได้ เอานะวันนี้ เป็นวันที่สำคัญมากใกล้จะออกพรรษาแล้ว ขอญาติธรรมทั้งหลายหลังจากไหว้พระสวดมนต์ไม่ต้องมากนะใครไม่รู้หนังสือเอาแค่นะโมสามจบก็พอ ไม่ต้องมากนัก เสร็จแล้ว กำหนดลมหายใจ ใช้เวลาไม่ต้องมากเพียงสัก5 นาทีก็พอ หายใจเข้าหายใจออกแต่5 นาทีเนี้ย ให้เรา ทำความรู้สึกว่าเรากำลังเดินบนไม้ไผ่ ลำเดียวที่จะข้ามจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก แล้วก็มีราวจับให้เราหนึ่งอันเราพลาดไม่ได้เลยนะเพราะข้างล่างจระเข้กำลังหิวโหยอยู่จำนวนมาก เราลองวาดภาพแบบนี้นะ เราพลาดไม่ได้เลยเหมือนกับที่เราจะดูลมหายใจ5นาทีเนี่ยจะพุทโธก็ได้หรือไม่พุทโธก็ได้ทำความรู้สึกไว้ที่ลมหายใจ ลมหายใจเข้าตามเลยลมหายใจออกก็ความรู้สึกจ่ออยู่ตรงนี้ตามอยู่ตรงนี้ เราจะไม่ให้พลาดเลย ถ้าพลาดแสดงว่าเราก้าวพลาดลำไม้ไผ่นั้น อันตรายนะ บางครั้งที่ มันออกไปนิดนึง จะไปคิดแต่เราก็ ดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจต่อความรู้สึกอันนี้หมายถึงเท้าเราก้าวพลาดไปแล้วนะแต่มือเรายังจับราว ที่ทำให้มือเราจับเพื่อเดินข้ามได้อยู่มันก็เลยไม่ตก แต่มันพลาดไปแล้วก้าวหนึ่งระวังให้ดี คราวนี้ เราให้ทำความรู้สึกอย่างนี้เลยฉันจะไม่พลาดถ้าพลาดโดนไอ้เข้กินแน่ เราหายใจเข้าดูทำความรู้สึกรู้ถ้าพุทโธก็พุทโธ ลมเข้าก็พุทลมออกก็โธ ลมเข้าก็พุทลมออกก็โธถ้าไม่พุทโธก็เอาความรู้สึกตามลมนั่นน่ะเฉยๆนะ กะประมาณเอาแล้วกันกะประมาณเอาอ้าวพอใจเริ่มสงบเริ่มนิ่ง ลมหายใจเริ่มเบาเย็นสบายหรือลมหายใจหายแล้วเราก็หยุด พอหยุดเสร็จแล้วเราอธิษฐานในใจเลยบุญที่ข้าพเจ้าเคยได้ทำมาเนี่ยตั้งแต่ข้าพเจ้าจำความได้ในชาติปัจจุบันนี้ ข้าพเจ้า ขอบุญแห่งความเป็นทิพย์ที่เป็นของข้าพเจ้าเนี่ย นะของเราเราจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมเราอธิษฐานเลยบุญก็มันของเราเราสะสมไว้เราก็สามารถเอามาใช้ได้นี่ข้าพเจ้าขอนิมิตพานทองคำ หนึ่งใบ อ้าวจะใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่ แล้วแต่ จงมาอยู่ข้างหน้าข้าพเจ้า เอาความรู้สึกเลยนะนั่งหลับตาอยู่เนี่ยเอาความรู้สึกเลย ไม่ใช่เอาตาไปเพ่งดูนะคือว่าเอาใจดูเอาความรู้สึกเลยพานทองคำจะวิจิตรพิสดารจะเรียบจะอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นอย่างไรทำความรู้สึกแบบนั้น ทำความรู้สึกไว้ เอาใจของเราดู เสร็จแล้ว ขอนิมิต กระทงใบตองเคยเห็นกระทงหนมเข่งไหมนั่นน่ะ ก็ลักษณะแบบนั้นแต่เป็นใบตองสด นิมิตกระทงใบตองหนึ่ง กระทงสองกระทงสามกระทงนะอยู่ในพานทอง นิมิตธูปสามดอก วางไว้ด้านซ้ายนิมิตเทียน สีขาวบริสุทธิ์สองเล่มวางไว้ด้านขวาของกระทงอยู่ในพานนั้นนะ แล้วก็นิมิตดอกไม้สีแดงสด ใส่ลงไปในกระทงหนึ่งกระทงหนึ่งดอก นิมิตดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์ใส่ลงไปอีกกระทงหนึ่งหนึ่งดอกเต็มกระทงพอดีเลยดอกไม้นั้น นิมิตดอกไม้สีเหลือง หนึ่งดอกใส่เข้าไปในกระทงนั้น นะเอาใจทำความรู้สึกอย่างนี้ เอาใจทำความรู้สึกอย่างนี้แล้วก็ อธิษฐานว่าขอให้พาน ที่มีดอกไม้ธูปเทียนพร้อมเนี่ยดอกไม้สามสีเนี่ย ลอยสูงขึ้นไป ประมาณ2 เมตร เอานะตัวเรายังนั่งอยู่นะ แล้วทำความรู้สึกเลยว่าเราลุกขึ้น แล้วก็เดินไปเอามือเอื้อมสุดแขนจับพานนั้นมาวางบนหัวเรา แล้วก็ น้อมเลยว่า พานดอกไม้ธูปเทียนนี้ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระอริยะเจ้าทั้งหลายพรหมเทวดาทั้งหมดมีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเป็นที่สุดขอน้อมถวาย พระรัตนตรัยเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เรียบร้อย เราก็นึกถึงองค์พระ ที่เรา จำติดตาจะเป็นพระพุทธรูปที่เรากราบไหว้ทุกวันในบ้านเราก็ได้หรือจะอยู่ที่วัดใดวัดหนึ่งก็ได้หรือพระที่ประจำจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งก็ได้ที่เราจำได้คุ้นตานึกถึงเราก็เห็นภาพได้ในพระองค์นั้นว่าลักษณะรูปร่างท่านเป็นยังไง นะ เราก็เอาพานเนี้ยเข้าไป ประเคน ไว้ ที่ฐานขององค์พระพุทธรูปนั้นแล้วสังเกตดูนะตอนนี้ ให้สังเกตดูดีๆถ้าใครตอบได้มาตอบนะว่าองค์พระนั้นน่ะ กับตัวเราเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วขนาดไหน นะให้สังเกตดูอย่างนั้นถ้าเกิดว่าใครทำตามเนี่ยจะต้องตอบได้ เสร็จแล้วพอทำตรงนั้นเสร็จให้เราทำความรู้สึกย้อนกลับเข้ามา อยู่ที่ตัวเราแต่อย่าเพิ่ง เอาความรู้สึกเข้าไปอยู่ที่ตัวเลยนะหันหน้าดูก่อนว่า กายหยาบเนี่ยมันนั่งอยู่ท่าไหน มันนั่งอยู่ท่าไหนพิจารณามันดูไอ้กายเนี่ยมันมีกระดูกมีตับใจไส้พุงปอดมีขี้มีเยี่ยวมีน้ำเลือดน้ำหนองมีขี้ตามีขี้มูก มีขี้ฟัน มีขี้ไคลสารพัดอะสารพัดขี้ ถ้าไม่อาบน้ำนี่เหม็นหมดนะก็ดูว่าพิจารณามันหน่อยนึงเนี่ยแล้วก็ เอาล่ะ คราวนี้ลองพิจารณาไอ้ตัวที่ดูนี่สินะลองก้มลงดู เล็บ นิ้ว ตัวได้ใส่ชุดอะไรไหม แล้วผิวกายเหมือนกันไหมกับไอ้ตัวที่นั่งอยู่ข้างหน้าเอาความรู้สึกเข้าว่านะภาพมันจะชัดเจนขึ้นทีหลังเอาความรู้สึกเข้าว่า เสร็จแล้ว ก็เข้าไปอยู่ในกายหยาบเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม แล้วทำความรู้สึกดูซิว่าอยู่ตรงนี้มันหนักหรือมันเบาแล้วออกไปอีกครั้งหนึ่งนั่งดูกายหยาบอีกครั้งหนึ่ง ไอ้ตรงนี้มันหนักหรือมันเบา แล้วก็ลองเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยมันหนักหรือมันเบา สังเกตดูนะเอาถอยลงออกมาอีกครั้งหนึ่งเอาความรู้สึกนะ นี่คืออธิสมณกายเป็นกายทิพย์ด้านใน พอทำความรู้สึกอย่างนี้ เราหันหลังให้กับกายหยาบนี่ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนตัวเข้าไปที่ฐานพระ ที่เราไปถวายพานทองคำเมื่อกี้เนี้ย เลื่อนตัวเข้าไป ด้านซ้าย นะ แล้วก็เลื่อนตัวเองออกมา แล้วก็เลื่อนตัวเองไปด้านขวา ออกไปจากฐานพระแล้วก็เลื่อนตัวเองเข้ามาอยู่ใต้ฐานพระ แล้วก็ถอยหลังออกไปหลังฐานพระ แล้วก็เข้ามาอยู่ในฐานพระถอยออกมาข้างหน้านอกฐานพระ แล้วก็เข้าไปอยู่ในฐานพระอีกทีหนึ่ง คราวนี้เรานิมิตองค์พระที่เราอยู่ใต้ฐานพระเนี่ย ให้เล็กลงขนาดฐานพระชนหัวเข่าเราชนข้อศอกเรา เสร็จแล้วองค์พระนี่ก็เล็กลงไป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 เรื่อยๆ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 จนเท่าเมล็ดข้าวจนเท่ารูเข็ม จนเท่าปลายเข็ม แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมาขนาดเดิม มาขนาดเดิมขององค์พระเราก็ยังนั่งอยู่ใต้ฐานพระนะ อธิษฐานให้องค์พระนี่เป็นสององค์เอาความรู้สึกเข้าว่าเนี่ย แล้วก็รวมเข้าเป็นองค์เดียว อธิษฐานพระองค์เล็กเหลือเท่าขนาดหัวใจเราขนาดกำปั้นเรา แล้วก็อยู่บนหัวเราบนศีรษะเรา ทำความรู้สึกนะทำความรู้สึก จะเปิดเสียงนี้แล้วทำตามก็ได้หลังสวดมนต์แล้ว แล้วก็พระองค์นั้นนะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่บางคนไม่เหมือนกัน แล้วก็ให้พระน่ะค่อยๆจมลงจมลงจมลงไปในหัวเรา ไหลลงมาตามกระดูกต้นคอ ไหลลงไปไหลลงไปอยู่ระหว่างลิ้นปี่เรา อยู่ตรงนี้ แล้วองค์พระนั่นหายไป คราวนี้เราหยุดนิ่ง ดูความรู้สึกอย่างเดียวความรู้สึกนั้น ลมหายใจมันก็ไม่ดู ความรู้สึกนั้นมันไม่ห่วงอะไรความรู้สึกนั้น มันไม่มีตัวตนอะไร มีแต่ความรู้สึก ที่โดดเด่นสว่างไสวเงียบสงบ นั่นน่ะ ตรงนี้คือความสุขที่แท้จริง ความสุขที่มันไม่ได้เจือด้วยทุกข์ ความสุขที่มันไม่ใช่สุขชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ความทุกข์ที่ตามมาเป็นพวงเป็นหางมันไม่ใช่ ญาติโยมทั้งหลายลองดูนะนี่ก็ เขาเรียกว่า เกมกีฬาธรรมะอีกหนึ่งอย่าง ที่อยากจะให้ญาติโยมนั้นน่ะ เพราะว่าจริตแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน พระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ที่เอามาถวายกันเนี่ยเต็มตู้เนี่ย พระพุทธเจ้าสอนหลายคนมาก พอพระพุทธเจ้ารู้จริตเนี่ยรู้จริตของคนคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นอย่างไรควรที่จะสอนแบบไหน แต่มาในยุคปัจจุบันไม่มีใครสามารถจะรู้จริตใครได้เพราะไม่มีเจโตวิมุตติญาณสามารถที่หยั่งรู้ใจคนอื่นได้ แม้กระทั่งผู้พูดก็ไม่รู้ ใจตัวเองก็ยังไม่รู้เลยก็เลยต้องสุ่มเอาเหมือนสุ่มปลาไม่รู้หรอกว่ามันมีปลาอยู่ตรงไหน ใช่ไหมเวลาเราใช้สุ่มแล้วก็สุ่มไปเอามือล้วงเอามันมีกระจับขึ้นมาก็เท่านั้น เช่นเดียวกัน ก็เลยแสดงธรรมะเนี่ยก็แสดงหลายๆวิธีที่ปฏิบัติเพื่อไปตรงกับจริตใคร ส่วนวิธีนี้ที่กำลังพูดไปนี้ ถ้าเอาจุดแรกนี้ให้ได้ก่อน มีอะไรอีกมาก อีกมากเลยทีเดียวแต่ต้อง เปิดกลอนประตูนี้ก่อน แล้วเมื่อข้ามธรณีประตูไป อันนั้นไว้ว่ากันอีกทีหนึ่ง จะมีอะไรอีกมากเหลือเกิน ที่เราคิดไม่ถึงนี่คือทรัพย์สมบัติอริยทรัพย์ที่พระพุทธเจ้า ประทานไว้ให้เรามโนมยิทธิวิชา นะก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงโชคดี เมื่อทำแบบนี้นิ่ง นั่งดูความรู้สึกอย่างเนี้ยมันจะผ่านเวลาไปนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความรู้สึกอย่างเนี้ยบางครั้งชั่วโมงหนึ่งแป๊บเดียว2 ชั่วโมงแป๊บเดียว โลกแห่งความเป็นทิพย์เนี่ยถ้ามาวัดกับ โลกมนุษย์เนี่ยเทวดาเขามองมนุษย์เนี่ยเหมือนกับ หยาดน้ำค้างที่หยดลงมาในพื้นทรายที่ร้อนระอุย่อมที่จะเหือดแห้งไปโดยเร็ว เพราะอายุเทวดาเขายาวนาน มันจะผ่านความเป็นทิพย์มันจะผ่านไปแวบเดียว ผ่านไปแวบเดียว แม้จะนั่งอยู่หลายชั่วโมงก็ตาม พอออกจากนั่นมามันเย็นมันเยือกเย็น มันเบาใจมัน กราบพระพุทธเจ้ากราบยังไงก็ไม่สะใจอ่ะ มันสุดซึ้งอ่ะ ลองดูเถอะ ลองดูแล้วเราจะมี ความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ไม่กล้าทำถึงใจมันโน้มนำใจเนี่ยมันไหลลงที่ต่ำอยู่เสมอมันจะโน้มนำขนาดไหนก็ตามถ้าให้เอาจริงๆให้ทำจริงๆมันก็ไม่ทำพูดถึง ความชั่วนะ มันก็ทำไม่ได้ เพราะว่ามันมีกำลังที่เราปฏิบัติเนี่ยมันยื้อยุดกัน เมื่อญาติโยมทำเสร็จแล้วออกจากสมาธิแล้ว ก็กำหนดจิตเนี่ย คำแผ่เมตตาจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามเรากำหนดจิตนี้ได้ให้คุมไปเลยไปถึงพ่อแม่บิดามารดาของเราไปอย่างว่องไวเลยนะขณะจิตเดียวนี้ทั่วโลกธาตุเลย นอกโลกธาตุที่มีพระอาทิตย์พระจันทร์ที่อยู่ในกาแล็กซี่อื่นจักรวาลอื่นแผ่ให้หมดเลย แผ่ให้หมด พระพุทธเจ้าตรัสว่าในสุริยะจักรวาลเนี่ยในกาแล็กซี่เนี่ย มีสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีเพียงมนุษย์เท่านั้นนะโลกมนุษย์เท่านั้น ไม่มีหรอกที่อื่น แต่ไอน์สไตน์ก็ศรัทธาพระพุทธเจ้ามาก ในองค์การนาซาไอน์สไตน์เอารูปพระพุทธเจ้า พระพุทธรูปเนี่ยไว้สูงที่สุดกว่าศาสดาอื่นๆเพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าแต่นอกกาแล็กซี่นี้ มีพระอาทิตย์อีกมีพระจันทร์อีก มีโลกอีก นั่น สามารถมีพระพุทธเจ้ามีพระอรหันต์ได้อีกนั่น บางกาแล็กซี่มีอายุ400ปีเป็นเกณฑ์บางกาแล็กซี่มีอายุ500ปีเป็นเกณฑ์บางกาแล็กซี่มีอายุ 1,000 ปีเป็นเกณฑ์บางกาแล็กซี่ มีอายุ 4,000 ปีเป็นเกณฑ์นั่น มีอีกแต่โลกของเราเนี่ย วิเศษมาก คือว่าบางครั้งคนอายุ16 17อายุ12 13ตายหมดแล้วแก่ตายแล้วอายุ 5-6 ขวบแต่งงานแล้วบางยุค แต่บางยุคนั้นคนอายุมากเป็นภัทรกัปนับไม่ถ้วน อายุมากกว่าพรหมอีก บางครั้งก็ 70,000 ปี 80,000 ปี 200,000 300,000 ปี ไม่แน่ไม่นอนในโลกของเราเนี่ยคือความวิเศษกว่าเขาแต่ของเขาแน่นอนเลย400ปีก็400ปีอยู่อย่างนั้นของเรายังไม่แน่นอนของเราสามารถขึ้นสูงสุดได้แล้วก็ลงน้อยสุดได้อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยไอน์สไตน์ก็โอ้โหมีกำลังใจดิถ้าเราสามารถทำจรวดเนี่ยออกไปนอกกาแล็กซี่นี้ได้นะ ออกไปจากความดึงดูดในวงจรกาแล็กซี่นี้ได้เราสามารถที่จะไปโลกอื่นได้ <laughs> เขาคิดเป็นอย่างนั้นนะ ไปโลกอื่นได้ไอน์สไตน์เนี่ยจริงๆแล้วออทิสติกนะเด็กๆอ่ะนั่งน้ำลายไหลจอยจอยจอยอย่างนั้นน่ะพ่อทำงานรถไฟกลับมาถึง เห็นลูกนั่งเหม่อลอยอยู่ นั่งเล่นผ้าคีริ้วอยู่ ก็โยนเข็มทิศให้เล่น ลูกก็ดูไปดูมาดูไปดูมาพ่อ ทำไมไอ้เข็มสีแดงมันชี้ไป ทิศเหนืออย่างเดียวล่ะเอาล่ะเนี่ยเป็นอันแรกเลยที่ไอน์สไตน์เริ่มคิดนะ เพราะทำไม จึงเป็นอย่างนี้นะนี่คือหลักวิปัสสนาญาติโยมทั้งหลายพอ ปฏิบัติตามที่อาจารย์พูดไปแล้วเนี่ยในธรรมะของวันพระเนี่ย ก็ให้สังเกตดูเพราะอะไรทำไมเมื่อกี้ เราถึงสงบนิ่งแบบนั้น เพราะอะไรและตอนนี้ใจเราวุ่นวายใจเราเดือดร้อนเนี่ยเพราะอะไร เพราะเรา เอาใจไปไว้กับอะไร เอาใจไปไว้กับสิ่งล่อใจ ที่มันเสนอแนะ ว่าสิ่งเนี้ย จะเป็นความสุขเป็นความสุดยอดในชีวิต ของเรา แต่ในที่สุดทำไมมาทำให้เราทุกข์ใจอ่ะ ตอนเราพยายามที่จะแสวงหาพยายามที่จะไขว่คว้าพยายามที่รักษามันทำไมถึงเราทุกข์นักหนา แต่นี่คือ เราอยู่ในเอาใจไว้ในสิ่งล่อใจแต่ถ้าเราเอาใจเข้าไปอยู่ในธรรม ในการปฏิบัติธรรม เอาใจเข้าไปอยู่ในธรรมเนี่ย มันก็ เป็นสุขที่ไม่เจือด้วยทุกข์เป็นสุขที่อมตะถาวรและนั่นคือจิตเดิมแท้ จิตเดิมแท้คือจิตพุทธะ จิตเดิมแท้ปภัสสละมิทังภิกขเวจิตนี้ปภัสสรเลื่อมพายอยู่แล้ว แต่ที่มันมัวหมองเพราะว่ามันโดน สิ่งที่ล่อใจเข้ามาปกคลุมไว้ เนี่ย บริสุทธิ์อยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรอีกให้จิตบริสุทธิ์มันบริสุทธิ์อยู่แล้ว เพียงแต่ เราค่อยๆหยอดกระปุกไปหยอดกระปุกในการปฏิบัติธรรมทานศีลสมาธิปัญญา เมื่อมันมี กระปุกนั้นมีทรัพย์มากพอกำลังมากพอ มันก็จะสามารถที่จะต่อต้านกับไอ้สิ่งล่อใจพวกนี้ได้ เมื่อต่อต้านได้ในที่สุดมันก็เกิดความอิสระเสรี ไม่ต้องเป็นทาส นี่คือประชาธิปไตยธรรมาธิปไตย ในใจของเรา ที่จะต้องทำให้เกิดขึ้น ธรรมาธิปไตยเนี่ยเราจะอิสระ เราจะเสรี ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบ ผลสำเร็จอันสูงสุดในการเกิดเป็นมนุษย์เจอพระพุทธศาสนา อย่างน้อยๆ ขอให้เรารักษา ทานศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ไม่ได้มากก็ขอให้ได้น้อยพอประคองตัวให้ภพชาติต่อไปเนี่ย เรามาเป็นมนุษย์แล้วเดินมาครึ่งทางแล้วเราจะต้องก้าวไปสู่ เทวดานางฟ้า ก้าวไปสู่พรหม และนิพพานเลย เราจะไม่ถอยหลังอีกแล้ว ทำยังไงก็ได้เราจะไม่ถอยหลังอีกแล้วถอยหลังไปเป็นสัตว์เดรัจฉานถอยหลังไปเป็นสัตว์นรกเนี่ยเราไม่เอาแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดี ในธรรมะของวันธรรมะสวนะวันนี้และให้ผู้พูดโชคดีด้วยเช่นกันเพราะผู้พูดก็ยังไม่พ้นนรกเหมือนกัน ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน หยอดกระปุก สะสมไว้วันนี้หยอดได้นิดได้หน่อยก็ยังดีหยอดกระปุกด้วยทานศีลสมาธิ เดี๋ยวปัญญามันเกิดเองเมื่อกำลัง ในกระปุกมันมีพอ นะวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ลาตรีธรรมะสวัสดี หลับเป็นสุขทุกท่าน หลับไปกับพุทโธ เมื่อปฏิบัติเสร็จก่อนนะแล้วค่อยหลับนะ <laughs> เดี๋ยวก็ไปหลับก่อน <coughs> หลับมันก็ไม่ได้อะไรแล้ว ก็ดีเหมือนกันน่ะถ้าพุทโธจนหลับเนี่ยมันก็ได้บุญจนตื่นน่ะแต่ ต้องทำก่อน แล้วค่อยไปนอนจิตใจจะได้สบายนอนจะได้ไม่กังวลอะไรความสำเร็จใดๆที่บังเกิดมีนั่นน่ะ ในใจของเราในตัวเนี้ย เราอย่าไปพูดถึงเรื่องอื่นๆความสำเร็จในชีวิตทางโลกเลยนั่นคือของแถมมันมาแน่นอนนะถึงเราไม่ต้องการไม่อยากได้เลยของแถมเนี่ยเราจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ของแถมแต่เป็นอาจารย์เอานะ <laughs> ใช่ไหมเขาแถมมาฟรีนี่เราไม่ได้ไปขโมยไปอะไรเขานะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้